ต่อไปก็ไปต่อที่น้องกุ้งนะคะ
ขอบคุณค่ะ พูดได้เลยนะคะ
อ่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะแล้วก็ ค่ะผู้รู้ทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีอยู่ในรถแต่อยากส่งการบ้านบ้างค่ะ พอดีลูกไก่โทรมาบอกว่าไม่มีคนเลย คือช่วงนี้ก็วันนี้กำลังเดินทางขึ้นภูผาค่ะก็เลยอยากส่งการบ้านบ้างเพราะว่าไม่ได้ส่งมานานแล้วช่วงนี้พอดีมีเรียนแล้วก็จังหวะพอดีได้ขึ้นมาบำเพ็ญก็เลยรีบฉวยโอกาสนั้นมาค่ะก็เห็นพี่น้องส่งกันเรื่องการจับกิเลสก็พอดีตัวเองก็ได้จับได้วันนี้เหมือนกันค่ะก็เลยอยากเล่าแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ก็คือมีเรื่องอยู่ที่ว่าพอดีได้ตัด
เหมือนว่า <laughs>
สินใจที่จะขับ
สัญญาณท่านจะหลุด พี่กุ้งค่ะพี่กุ้งไม่รู้ว่า
ไม่ได้ยินเหรอคะพี่ออน
เพิ่งได้ยินแค่ตรงที่ว่าจับกิเลสค่ะนอกนั้นไม่ได้ยินเลยค่ะ
สงสัยเขาจะไม่ให้ส่งอ่ะพี่ออน
<laughs> ได้ตอนนี้ได้ยินเสียงแล้วนะคะจะลอง
ได้ส่งได้ดังไหมคะ
ค่ะตอนนี้ชัดนะคะ
ก็จะส่งการบ้านบ้างอะค่ะเรื่องการจับกิเลสได้
ตอนนี้ชัดแล้ว
ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
ค่ะมีเรื่องอยู่ว่าพอดี
ชัดค่ะชัดค่ะ
ค่ะ ตั้งใจที่จะขึ้นมาที่ภูผานะคะทีนี้ก็ตกลงว่าจะขับรถส่วนตัวขึ้นมากับน้องปูนะคะ ทีเนี้ยก็ ออกไปข้างนอกดีกว่ามั้ง ไม่ได้ พอดีโจทย์ตื่นพอดีค่ะ พอดีมากันนะคะมากัน3ท่านนะคะค่ะน้องปูนะคะแล้วก็พี่แหม่มอะค่ะ
ใช่ค่ะจะได้ตามค่ะ
<laughs> เจริญธรรมค่ะ
ค่ะ พอดีโจทย์ตื่นพอดีค่ะเห็นพี่แหม่มหลับอยู่ก็เลยจะส่งการบ้านพอดีคิดที่จะมาภูผาแล้วค่ะทีนี้ก็บังเอิญพี่แหม่มก็จะไปสวนป่านาบุญเจ็ดทีนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นพี่แหม่มก็เลยเปลี่ยนใจที่จะมาภูผาด้วยทีนี้ <laughs> กุ้งก็คิดว่าเดี๋ยวเราเอารถส่วนตัวขึ้นมากับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะมีของมา ก็มีของที่เราปลูกด้วยแล้วก็เสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาบำเพ็ญช่วยป้าแขกมาเซอร์ไพรส์ป้าแขก ทีนี้ <laughs> พอดีก็โทรคุยกับพี่แหม่มอ่ะนี่พี่แหม่มก็บอกว่างั้นพี่ไปด้วยโอเคก็ตกลงที่จะไปด้วยกันนะคะ แต่ทีนี้พอใกล้ถึงวันไปนะคะพี่แหม่มก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะมีสายบัวไป200เส้น ไปที่ภูผาด้วยเพราะพี่แหม่มก็ปลูกอยู่สายบัวก็ขึ้นเยอะมากเลยทีนี้ในใจกิเลสก็คิดว่าโอ้โห200เส้นแล้วของเราอีกแล้วรถมันไม่ได้ใหญ่ใช่ปะเอ้ยทำยังไงอ่ะมันฝนก็ตกด้วยช่วงนี้แต่เราตัดสินใจที่จะไปแล้วกิเลสมันแบบ มันก็บอกว่า มันจะไปไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ย200เส้นมันน่าจะเยอะอยู่แล้วก็จะหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเก็บอาการยังไม่ได้พูดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้พี่แหม่มมันก็โทรกลับมาอีกว่า น้องกุ้งเดี๋ยวน้องกุ้งเอา เอาของน้องกุ้งอ่ะมะม่วง2 ลังอ่ะกับเสื้อผ้ามือสองอ่ะไปใส่รถเพื่อนอีกคันหนึ่งที่เป็นปิกอัพอะค่ะที่จะไปด้วยกันเนี่ย ทีนี้เราก็คิดว่าของเราเราอยากใส่รถเราเนาะแล้วเดี๋ยวขึ้นไปก็เอาไปลงให้ตามจุดต่างๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นึกในใจนะว่าแล้วทำไมไม่เอาสายบัวใส่อีกคันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนี้มานั่งคิดโอ้โหพอมาเจอจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดเลยอ่ะดูดิมันปรุงไปอะค่ะสายบัวก็แค่2กระสอบเล็กๆเองอ่ะแล้วพี่แหม่มก็มีความเพียรที่ไปเก็บสายบัวจนแบบมือเจ็บแบบคล้ายๆกับว่ามีอาการปวดมือเล็กน้อยพันพลาสติกพันผ้าตะกอเทปมาที่มืออ่ะ ดูดิเราไปคิดปรุงว่าแบบสายบัวคงจะหนักมันสู้กันนะคะกิเลส2ตัวมันสู้กันระหว่างที่ว่า เอ้ยพี่เขาจะ เอาไปบำเพ็ญที่ภูผาเราก็เสียสละขับรถเอาของของเราไปใส่ปิกอัพอีกคันมันจะเป็นไรไปอะไรอย่างเงี้ยอีกใจมันก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้เพราะว่าสายบัวเราก็ยังไม่เห็นเลย200เส้นนะมันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอไปรับพี่แหม่มเมื่อเช้าตี 4 ตี 5ไม่เห็นของแล้วว่าโอ้โหเรารู้สึกแบบไม่สบายใจอะเรารู้สึกแบบเราเสียใจอะที่เราไปคิดแบบนั้นไปก่อนน่ะยังไม่ได้เห็นของเลยแล้วก็ไปปรุงว่าเราจะไปไม่ไหวแล้วก็ไปปรุงว่าทำไมเราต้องเอาของของเราไปใส่รถคันอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นพี่แหม่มมีความเพียรมีฉันทะที่จะเอาของไปบำเพ็ญช่วยพี่น้องมันเป็นจังหวะพอดีที่เราโชคดีที่เรามาได้ไปด้วยกันไม่เคยไปด้วยกันแต่ว่ามันลงตัวพอดีที่จะไปพร้อมกันนะคะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ย เราปรุงไว้เองเนี่ย มันวิบากมากเลยอ่ะมันรู้สึกว่าเราไม่น่าที่จะคิดไปก่อนแบบนั้นเลย กิเลสมันทำให้เราเนี่ยแบบไฟเฟ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่เลวร้ายในพริบตาเลยแต่มันก็ยังมีสู้กันอยู่นะตัวดีมันก็ยังมีสู้อยู่ว่า ไปดูของก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเลยเดี๋ยวพอไปเจอเพื่อนอีกคันนึงปิกอัพอีกคันข้างหน้าเราเอาไปใส่คันเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสุดท้ายเราก็ตัดเลยทุกอย่างกับน้องเลยว่าเราไม่เอาของอะไรไปเยอะเลยพวกเครื่องนอนไม่เอาไปเยอะเลยเราเตรียมเอาของขึ้นไปบริจาคแล้วก็บำเพ็ญที่นู่นดีกว่าพอสุดท้ายนะคะพอมาเจอ พี่น้องอีกคันหนึ่งปิกอัพที่รอกันอยู่เนี่ยเขากลับเอาของของเขาอ่ะผักปังอะไรเงี้ยมาฝากเราด้วยซ้ำไปมาฝากรถคันเราอะค่ะด้วยซ้ำไปทั้งที่เขาเป็นปิกอัพแต่เขามากันหลายคนแล้วก็อุปกรณ์เยอะทำให้เราที่จะไปฝากรถคันของเขาอะกลับมาใส่รถเราอะได้มากขึ้นนะคะมันรู้สึกว่าพอเรากลับความคิดว่า มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เราเนี่ยคิดผิดแล้วล่ะที่เราไปจะคิดแบบนั้นต่อไปอ่ะเราอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นมันเหมือนมันสู้มันกลับกันน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราคิดผิด แล้วเรากลับมาปรับเปลี่ยนทำให้อิกิเลสเนี่ยมันงงงวยกับความคิดเราอ่ะเราคิดไปได้แล้วเรารีบกลับหักเหลี่ยมหักมุมมันอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันหงอยเหงาแล้วมันก็ไม่ทำให้เราเนี่ย คิดผิดต่อไปอะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะที่จับได้วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เลยซึ่งพี่แหม่มเองเนี่ยไม่รู้เลยว่ากุ้งจะมาพูดเพราะกุ้งเห็นพี่แหม่มหลับ แล้วกุ้งบอกว่าฉวยโอกาสอันเนี้ยที่เรารู้สึกในใจที่เราผิดเมื่อเช้ามาเล่าให้พี่น้องฟังพี่แหม่มนะตื่นทันทีเลยค่ะพอได้ยินเสียงกุ้งพี่แหม่มจะต่อส่งกิเลสด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะสาธุค่ะ มีแบ่งปันให้น้องฟังประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
พี่แหม่มส่งต่อได้ไหมคะ
พี่ส่งต่อด้วยได้ไหมคะ
เชิญ
ได้ค่ะเชิญพี่แหม่มค่ะ
เชิญเลยค่ะ กำลังจะเชิญอยู่เพราะถูกพาดพิงเชิญค่ะ
เอาพี่แบบกับคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะก็เจริญธรรม ผู้รู้ทุกท่านนะคะแล้วก็เจริญธรรมทุกท่านค่ะ
โทรศัพท์ให้
ไม่ค่ะพี่มหาชัยค่ะชื่อทางธรรมศิลป์ก็มีชื่ออาถึงนะคะ พี่แอมก็มีเหมือนกัน
กุ้งแนะนำตัวใหม่ได้ไหมกุ้งไม่ได้พูดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรพี่แอมก็มีค่ะเมื่อวานนี้ เมื่อวันก่อนนี้ที่ว่ากลับมาจากสวนเก้านะคะกลับมาถึงบ้านปุ๊บคือรีบกลับเพราะว่ารุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะมารับไปสวนจิต ปรากฏว่าก็เตรียมตัวเรียบร้อยเลยพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บพี่น้องจิตอาสาโทรมาพี่แมม คนที่สวนเก้าอ่ะเขาติดโควิดกันนะ แล้วก็กิ้งอ่ะที่จะมารับพี่แหม่มเนี่ยเขาติดโควิดไปไม่ได้ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็นึกจะทำไงดีเนี่ยไม่มีคนรับคือไม่มีคนรับก็ตั้งใจไม่ไปแต่ถ้าขับรถไปเองไม่ไหว
จังหวะ
เหนื่อยไปไม่ได้ พจน์บอกว่าไม่เป็นไรพี่แหม่มเดี๋ยวไปรับโอ้โหก็ดีใจใจฟูนะเอ๊ะเขาติดโควิดกันนะอุ้ยตายแล้วแล้วเราอ่ะคือมีความรู้สึกวัดตัวเองเลยเอ๊ะเจ็บคอไหมก็ไม่เจ็บคออะไรอะไรเงี้ยนะเรามีความรู้สึกว่าตร
อ่านน่ารักว่ะ
วจสภาพตัวเอง เอ้ามันเป็นยังไงก็เป็นกัน กินเลยรีบไปซื้อ5 ลากจากบ้านเล็ก กินใหญ่เลย3 ชั่วโมงกินเม็ด3 ชั่วโมงกิน3 เม็ด3 ชั่วโมงกิน3 เม็ดโอ้ย
สุดท้าย
แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้เป็นไรนะคะแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นเนาะว่าเฮ้ยเราจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นเหมือนกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าก็ใกล้ชิดกันนะคะแล้วก็ ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวไปใช่ไหมคะแต่คราวนี้ หุย พจน์โทรมาบอกว่าพี่แมมไปไม่ได้แล้ว เขาก็พูดดีหรอกนะเขาบอกว่า อาน้อยเนี่ยเขาบอกว่าอย่าขึ้นไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวพ่อเขาก็นอนติดเตียงกลัวจะไปติดเชื้อก็มีความรู้สึกว่า มันเสียใจนิดๆนะเสียใจนิดๆแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ไปไงแล้วเราจะไปไหนล่ะเราจะไปไหน <laughs> มันจะต้องไปอะมีความรู้สึกว่ามันเตรียมตัวแล้วอะมันจะต้องไปแล้วเราจะไปไหนก็นึกในใจแต่ก็ รู้อยู่ว่า แล้วเราก็ยังอยู่ในความเสี่ยงอยู่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าไง แล้วคราวนี้ก็ มีความรู้สึกว่า ไม่ไปก็ได้ไม่ไปก็ดีมันจะนอนพักเพราะว่าทำงานมาตั้ง5 วันแล้วโอ้โหทำงานหนัก แล้วเสร็จแล้ว
100 กิโล
ก็ นั่งคิดเฮ้ยขึ้นภูผาดีกว่า ขึ้นภูผารีบโทรมาหาเล็กเลยเล็กบอกว่ากุ้งอ่ะเขาจะขึ้นภูผานะรีบโทร ก็ถามว่าจะไปไหมพี่แอมจะไปด้วยเขาก็ยังไม่ตกลงนะคะเขายังไม่ตกลงว่าจะให้เราไปยังเรียนอยู่แล้วเราจะไปกับใครเอารีบโทรไปหาน้องอีกสองสามคนที่เขามาอีกคันหนึ่ง
ยังเรียนอยู่ พี่หน่อยบอก
เขาก็บอกว่าโอเคได้อ่ะหมายมั่นปั้นมือว่าอย่างน้อยก็เบียดได้
โอ้ย
ก็ได้ไปบำเพ็ญ <laughs> อีกสักพักหนึ่งก็ พอวันรุ่งขึ้นอีกวันกุ้งก็โทรมาบอกว่าเขาก็ขึ้นแล้วก็พี่แอมก็เลยมากับเขาก็เรียกว่า คือรู้สึกว่ากิเลสก็ไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะคะก็มีแต่เพียงแต่ว่า ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ยังมีความอยากอยู่ยังไงไงก็ต้องขึ้นให้ได้ <laughs> ยังไงก็ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าจะไปท่าไหนดีมีความรู้สึกว่า ตัวเอง
ได้ดั่งใจนี่แย่เลยนะ
ตอนนี้ใช่รู้สึกว่าได้ดังใจ
สวยแน่เรา
<laughs> ก็ไม่สวย <laughs> ได้เจริญก็ทำ ดีค่ะมันเป็นการที่ว่าดูใจตัวเองด้วยนะคะว่าเราเนี่ย มันรู้สึก
ถึงรอบถึงรอบ
รู้สึกว่าหวั่นไหวไหมมันก็ไม่ได้มันก็เสียงเฉยๆแต่ว่ามีนิดๆหน่อยๆที่ว่า ไม่ได้ดั่งใจที่ว่าเราไม่ได้ไปนะเพราะว่า พี่น้องก็กลัวแต่จริงๆก็น่าจะกลัวเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ย จะเป็นหรือเปล่านะคะแต่ตอนโตเลยโตโอเคว่า เรียบร้อยแล้วของพี่มีเรื่องส่งเท่านี้ค่ะค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ให้ความรู้
ค่ะ ก็ฝากพี่แหม่ม ว่า save พี่น้องด้วยนะคะ save อาจารย์ด้วยอย่าประมาทเนื่องจากว่า2วันแรก3วันแรกเลย นกก็ตรวจทุกวันเหมือนกัน ก็ไม่เป็นนกก็กลับมาที่แม่กลอง นกถึงได้รู้สึกผิดกับพี่น้องว่าเฮ้ยฉันไม่น่ากลับมาเลย ก็เพราะมัน
หายแล้วหายแล้ว
มาออกอาการทีหลังอะค่ะตรวจวันที่เป็นน่ะ ATK บางยี่ห้อมีออกอาการแล้วมันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ก็ฝากตรงนี้ด้วยพี่ถ้าเกิดมีอาการยังไงหรือว่าจะให้ดีรักษาระยะห่างกับใส่แมสไว้ก่อนก็ดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ปูเอาไหมไอ้ปูเอาไหมปู
ใส่ทันทีเลย
<laughs> ค่ะสาธุค่ะอ้าวร่วมวิบากเดียวนะไปด้วยกันก็ร่วมกันก็แล้วกันนะคะ
พี่อันค่ะน้องส่งอีกคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะอ้าวแล้วน้องเดี๋ยวถามก่อนนะมีคนยองคิวรออยู่คุณทิพย์ได้ไหม
อ๋อ อ๋อมีคิวรอใช่ไหมคะ
อ๋อได้ ค่ะคุณทิพย์ยกให้ค่ะ เชิญค่ะ
คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ แล้วก็ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ แล้วก็กล่าวคารวะครูทุกท่านค่ะ ชื่อศิริรัตน์ ก้าวหน้าวานิชค่ะ วันนี้ไม่รู้จะส่งการบ้านอะไรนะฉุกเฉิน ก็เอาแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ แล้วกัน นะคะ คือเอาขอช่วยขับรถให้พี่ๆเขาอะค่ะอะไรแล้วค่ะประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
โอ้สาธุค่ะโอ้ไม่มีคนขับรถไปไม่ได้นะคะเนี่ย สำคัญอยู่นะคะตำแหน่งนี้ค่ะขับรถปลอดภัยนะคะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ปิดกล้องให้หน่อย
ค่ะเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ ยังไม่ฉี่เลยอุ๊ย